สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โบค่ะ
พี่บีค่ะ
อันนี้มาจากไหนกันคะวันนี้
มาจากปทุมค่ะ
มาจากปทุมนะคะ
จ้า
เดี๋ยววันนี้แอดมินนะคะ จะมาสอบถามว่าวันนี้มาสักรอบสองเพราะอะไรนะคะ ครั้งแรกที่ตัดสินใจมาสักกับพี่รู้จักกับหมอปุณได้ยังไงคะพี่บีพี่โบ
พี่รู้จักพี่โบ
<chuckles> พี่โบเปิดเพจเลื่อนเพจเนาะศึกษา
อืม
แล้วก็เหมือนแบบว่าที่นี่แหละที่เราแบบว่าของจริง ของจริงเพราะว่าเราดูจากโปรไฟล์ทุกๆหมอเนาะหมอคุณท่านปฏิบัติ เราก็เลยแบบถ้าดวงเราจะผูกกับใครสักคนหนึ่งก็ต้องอยู่กับคนที่ปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเลือกมา
แล้วก่อน แล้วก่อนหน้านี้ได้ศึกษามาจากที่อื่นไหมคะพี่โบ
ก็พี่ก็ดูหลายๆเพจเนาะเลื่อนดูหลายๆเพจแล้วว่ามาอยู่ที่หมอนี่แหละ
อืม ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
ใช
ใช่
ค่รั้งแรกเนี่ยนานไหมครั้งแรกจำได้ไหมว่าประมาณเมื่อวันไหน
โอ้ปีที่แล้วก่อนโควิดปีที่แล้วเนาะ
อืม
ก่อนที่จะปิดประมาณมีนา มีนาปีที่แล้วครั้งแรก
อืม อืมครั้งแรกนะคะแล้ววันนี้เรามาซ้ำรอบสองขอชูมือหน่อยชูมือให้กล้องดูหน่อยนะคะวันนี้พี่บีกับพี่โบนะคะมาซ้ำรอบสองกันเหตุผลที่มาซ้ำรอบสองเพราะอะไรตอนแรกเห็นว่าที่ยังกลัวๆอยู่ทำไมถึงตัดสินใจมาซ้ำ
ประมาณ
ของพี่ใช่ไหมพี่อธิษฐานไว้ว่าถ้าเกิดว่าได้โชคหรือว่า
อ่า อ่า
มีบุญสัมพันธ์ที่จะมารอบสอง แล้วพี่จะมาแล้วอยู่ดีปุ๊บปั๊บพี่ก็ได้โชคมา
อืม
มีเงินเข้ามา
อืม
โดยที่แบบว่า คนจะมาเช่าห้องพี่แล้วเขา cancel ไม่มาแล้วอยู่ดีพี่อธิษฐานว่าถ้าเกิดมาแล้วพี่จะมาเขาก็โอนเงินมาให้เลยพี่ก็เลยโอเค
อืม อืมก็คือคนเดิมที่ว่า cancel ไป
ใช่
ตกลง
ตกลงจะมาก็คือ
อืมพี่ก็
ลั่นสัจจะไปแล้ว
เหมือน ก็เหมือนกับว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเราสำเร็จในสิ่งที่เราสมหวังใช่ไหมก็เลยตั้งจิตไว้ว่าจะมาซ้ำรอบสอง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วส่วนของพี่โบล่ะคะทำไมถึงมาซ้ำ
พี่โบเหรอคะก็เหมือนแบบรอบแรกที่ทำไปก็มันก็มีแต่สิ่งดีๆเนาะจากที่เราคิดอะมันก็ได้มาอย่างที่เราปรารถนา พอรอบสองก็เหมือนแบบเราก็อยากให้ชีวิตเราดีขึ้นไปอีกมันก็ไม่ได้แบบอะไรที่มันติดขัดมันได้หลุดเรามีความคิดว่าถ้ามันติดก็ขอให้หลุดเราก็เลยเลือกที่จะมาอีก
อืม อืมก็เลยเลือกที่จะมาซ้ำรอบสอง
ใช่
ใช่
เจ็บไหมคะรอบสอง <laughs> กว่าบางคนสงสัยว่าเจ็บไหม
อืม
จ้ะ
มันก็ต้องก็สักอะเนาะมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าทนไหวทนไหว
เนอะ แต่ถามจริงครั้งแรกครั้งแรกกับครั้งสองครั้งไหนเจ็บกว่ากัน
เจ็บแต่จบ โอ้สำหรับพี่เหรอทั้งสอง
อืมสอง ครั้งสองเจ็บกว่าพี่โบเอ้ยพี่เวีย
อืม ของพี่ครั้งแรกครั้งแรกก็เจ็บนะแต่คือครั้งแรกเจ็บแล้วมันยังเจ็บอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยไม่รู้สึกแล้วอะ
อ๋อ
อืมมัน
หายแล้วอะ
รอบนี้
คลาย
เออ
คือเจ็บ
แล้วใช่
มัน
เจ็บ
ไหม
คลายแล้วอะ
เจ็บแต่จบเลยรู้สึกว่าเจ็บแล้วจบนะ
เออ อืม
อยากจะขอสอบถามนิดนึงเรื่องที่สำเร็จที่ว่าสำเร็จเนี่ยมีเรื่องในด้านไหนบ้างคะพี่พอจะบอกได้ไหมเพราะบางคนเขาว่าเฮ้ยสำเร็จสำเร็จยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณนี้
เหมือน เขาเรียกอะไรความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเนาะ
เนาะ พี่โบสำเร็จเรื่องไหนบ้างคะ
มัน ของพี่ก็เป็นเรื่องของ บ้าน
อืมเรื่อง
พี่ตั้งใจจะได้บ้านซึ่งพี่คาดหวังมาหลายพี่คาดมานานมากอะแต่พอพี่สักพี่ได้บ้าน
ไม่ได้บ้าน
อื
แล้วก็เรื่องงานพี่เดินทางพี่ได้งาน
ม อืม
ของพี่ก็สำเร็จอยู่สองอย่างซึ่งพี่ก็ไม่ได้ขออะไรมากอย่างนั้นขออยู่สองอย่าง
อืมขอแค่เรื่องงาน
ใช
ของพี่จะเป็นเรื่องการงาน
่
อืมฮึ
การงานที่สำเร็จคนอื่นที่เขากำลังลงเราก
กลับขึ้น
ลับขึ้น
เราสวนกระแส
แล้วก็เรื่องเงินอย่างเงี้ย พี่ให้เช่าห้องเช่าบ้านก็ มันมีเข้ามาแต่บางคนเขาไม่มีใช่ไหม แต่ของเรื่องโชคการเสี่ยงพนันพี่อ่ะจะไม่มีแต่พี่จะได้การงาน
มีไหม อืมเนาะบางคนเนาะบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม มาสักพร้อมกันแต่ไม่มีโชคในด้านเรื่องโชคลาภเนาะแต่ละคนนะคะแอดมินแจ้งไว้เลยว่านะคะความสำเร็จแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่สองคนนี้จะมาในเรื่องของโชคด้านการงานเนาะ
ใช่ใช่
จะไม่มีในเรื่องของโชคลาภเนาะก็จะมาในเรื่องการงานหลักๆแล้วพอเรามาสักแล้ว เราสำเร็จเรารู้สึกยังไงบ้างอยากจะมีอะไรแบบฝากถึงหมอหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะความรู้สึกที่อยากจะบอกกับหมอปุณ
ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณในบุญสัมพันธ์ที่เราได้มาเจอ ขอบคุณในแบบว่าในทุกๆบุญที่ได้บอกกล่าวเราว่าคือแบบสิ่งงานไหนที่เป็นงานบุญแล้วเราไปร่วมเรารู้สึกแบบ มันยินดีแล้วปิติข้างในรู้สึกว่าเราชอบ
คือ เหมือน
เป็นสะพานไง
คนที่เป็นครูบาอาจารย์เราอะในการสักแต่ละครั้งที่เราจะไปแต่ละที่เราต้องดูว่าท่านปฏิบัติหรือเปล่า
อืม
อย่างหมอปุณท่านสักให้ลูกศิษย์ใช่ไหม
อือหือ
แล้วท่านก็ปฏิบัติเพื่อเอาความดีเข้ามา
อืม ใช่เนอะเพราะว่ามันเหมือนมีการบุญกับกรรมแลกกันเนาะ
ในบุญ ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับท่านมาเติมบุญให้เรา
ใช่ใช่
บุญท่านก็หมดไปท่านก็ต้องไปเติมบุญ
ใช่
นะคะ อยากจะให้ฝากอะไรถึงนะคะคนที่แบบเขาคิดลังเลหรือว่าอะไรเงี้ยกับทางคนที่ว่าได้เห็นคลิปนี้หน่อยค่ะพี่บีพี่โบ
อืมมาค่ะมาลองสักดูถ้ามัวแต่ฟังจากคำพูดคนอื่นอ่ะเราก็จะไม่รู้นะเหมือนเรากินข้าวแต่เราให้คนอื่นกินแทนเราก็ไม่อิ่ม
อืม ใช่
เราต้องลองมาลองดู
ใช่
นะ
นะคะวัน
มาแล้วทำแล้วก็ต้องปฏิบัติตามที่เขา
อืม
ที่หมอปุณบอกว่า
ใช่บางคนสงสัยว่าเอ๊ะมาแล้วจะต้องเสียอะไรเพิ่มไหมจะต้องทำยังไงเพราะว่าบางที่อะไรอย่างเงี้ยปฏิบัติมาแล้วต้องเสียเพิ่มนู่นนี่นั่นที่นี่มีไหมคะขอยืนยันหน่อย
ไม่มีค่ะ
นะที่นี่ราคาเดียว 1,000 บาทจบนะคะแล้วก็การปฏิบัติหลังสักก็ไม่ได้แก่ตัวใครได้แก่ตัวของผู้ปฏิบัติเองนะคะวันนี้ขอบคุณพี่บีพี่โบมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
ใช่ จ้า ขอบคุณค่ะ